สมัยที่ทีมจะยืนยิ้มให้เธอ ทั่วไทยสารุ่งโรจน์ประเทศไทยชื่อเสียงก็เพียง
ผลิตภัณฑ์ทุกอันเนาะจริงๆมันได้รับผ่านพวกตัว ESD Safe
อืม
สัญลักษณ์ที่บอกว่าอุปกรณ์ทาง Hakko เองเนี่ยมันจะไม่เกิดไฟฟ้าสถิตที่รั่วไหลออกจากตัว
อ๋อ
user ที่ใช้งาน เพราะว่ามันเป็นระดับถึงขั้นใช้งานในระดับอุตสาหกรรมแล้วครับเขาก็พยายามที่จะเล็งเห็นในส่วนนี้ในการใช้งาน
อืม อืม
ถูกต้องครับ ESD Safe ใช่ครับช่างฮาร์ดเนี่ยสงสัยมาว่าทำไมหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ช่างฮาร์ดใช้เนี่ยจากทาง
ESD Safe อืม
Hakko เนี่ยทำไมต้องเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลือง
อ๋อคือเขาจะชอบพูดถึงแบรนด์ Hakko ว่าเป็นมินเนี่ยน
Papoy? Makalana papoy. No, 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 no. Papoy. Ah, papoy.
อ่า
การ์ตูนมินเนี่ยน
อืมอืม
<laughs> เขาจะหมายถึงว่าทางสายช่างผมนะฮะผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่าทำไมต้องเป็นสีฟ้าเหลืองแต่ก็โอเคกิมมิคของแบรนด์เนี้ยของ
อืม อืมอืม
Hakko ก็คือกิมมิคเขาเน้นเป็นสีนี้
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในเบื้องลึกที่ Hakko เขาพยายามสื่อข้างในใน meaning ในสีเนี่ยนะครับสีเหลืองกับสีน้ำเงินที่เขาทำมาเนี่ยครับคือเขามีโครงการหนึ่งที่เขาทำขึ้นมาคือเป็น Hakko Green Project ซึ่งในด้านอุตสาหกรรมเองเนี่ยที่เวลาเขาทำขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเกี่ยวเรื่องมาตรฐานต่างๆเนาะซึ่งในโซนยุโรปอะไรเงี้ยเขาจะสร้างตัวสัญลักษณ์หนึ่งก็คือ
อืม
EUROHS
อืม
ตัวนี้มันเป็นมาตรฐานเพื่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมันจะเป็นผลดีก็คือเป็นการรับประกันที่ว่ามาตรฐานเป็นอุปกรณ์เนี่ยที่ได้รับผ่านการมาตรฐานที่ทั้งตัว
อืม
user เองแล้วก็ตัว สิ่งแวดล้อมเองเนี่ยมันเป็นมิตรนะครับแล้วก็รวมถึงว่าเขาพยายามจะโชว์จุดเด่นว่าคือ
อืม
ไอ้สีเหลืองกับไอ้สีน้ำเงินเนี่ยคือเวลามันผสมเข้าด้วยกันเนี่ยคือตามแม่สีเนี่ยก็คือมันผสมเข้าได้เป็นสีเขียว
อืม
ฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของการ save world อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
เขาพยายามที่จะแบบว่าเห็นความสำคัญตรงส่วนนี้กับการใช้งานของตัว
อืม
user ครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็หลายส่วนที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีในเรื่องของ แต่ละชิ้นส่วนที่เขาเวลาผลิตนะครับเขาพยายามจะใช้ในเรื่องของสาร lead free ครับตะกั่ว
ติดสีอืม
ที่มันไม่ได้มีสารตะกั่วข้างในครับ
สารตะกั่วข้างในอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว part พวกนี้เขาก็มีส่วนเนี้ยเข้ามาใช้เสริมในการผลิตเหมือนกันครับ
อืม อืม
นี่ก็คือแบบว่า
รักสิ่งแวดล้อมด้วย
meaning จริงๆของมันว่าทำไมแบบว่าส่วนใหญ่แล้วทำไมถึงชอบใช้เป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินที่เอามาใช้ในการผลิต
อืม
ครับ
โหดีเลยครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น black ก่อนๆเนี่ย black เก่าๆเลยนะครับคือตั้งแต่ยุค gen แรกๆมันไม่ใช่สีนี้มาก่อน พอเป็น gen หลังๆมาที่คอเขาแบบพัฒนา generation ขึ้นมาเรื่อยๆครับเขาเหมือนพยายามที่จะอย่างที่ช่างฮาเข้าใจแหละครับก็คือ 1 เป็นกิมมิค2ก็คือเขาพยายามสอดแทรกเรื่องนี้ครับให้
อืม
user เนี่ยได้เห็นถึงการได้แบบว่าได้ใช้งานแบบปลอดภัย
อืม ปลอดภัยอืมแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เครื่องมือสุดโปร หักคอหักคอของเท้าตัวแทนของจริงสารุ่งโร is the only Hakko distributor in Thailand smile it service.com it service.com.